สวัสดีครับผมแบงกี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมากินเบอร์เกอร์ซอสมะเขือเทศ Heinz Ketchup Burger สีแดงสดน่ากินแบบนี้ครับผม จะบอกว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เป็นวันเบอร์เกอร์แห่งชาตินะครับทุกคน ผมก็เลยจะมาฉลองวัน Burger Day ง่ายๆด้วยซอสมะเขือเทศ Heinz แบบนี้ครับ และวิธีการทำเบอร์เกอร์สีแดงสดให้น่ากินแบบนี้นะครับก็ไม่ยากเลยครับอันดับแรกนะครับผมจะทำขนมปังเบอร์เกอร์ขึ้นมาก่อน ผมใช้แป้งสาลีทั้งหมด สี่ร้อย กรัม นมผง ยี่สิบห้า กรัม ยี่สิบสาม กรัม และเกลืออีก แปด กรัมครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างนั้นเข้ากันแล้วพักไว้ก่อนฮะ บีบ Heinz ซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปครับ ตามด้วยน้ำบีทรูทสีแดงสดแบบนี้ครับ น้ำบีทรูทเนี่ยจะช่วยทำให้แป้งขนมปังของเราเป็นสีแดงนั่นเองครับผม วิธีทำก็ไม่ยากครับ แค่นำบีทรูทเนี่ยไปต้มในน้ำที่เดือดจัด จนบีทรูทเริ่มนิ่มแล้วเอาลงไปในโถปั่นกับน้ำที่ต้มปั่นให้ละเอียดเป็นน้ำเดียวกัน แล้วเทออกมากรองกากจนหมดก็จะได้น้ำบีทรูทสีแดงแบบนี้ครับน้ำบีทรูทที่ผมใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรเท่านั้นเองครับ นวดแป้งคลึงเบาๆจนแป้งเนี่ยเข้าที่ประมาณ สี่ นาทีครับ แล้วค่อยๆใส่เนยลงไปอีก ห้าสิบ กรัมครับ จากนั้นนวดต่ออีก สี่ นาทีจนแป้งเนี่ยเป็นเนื้อเนียนละเอียดครับผม พักแป้งไว้ก่อน สิบห้าถึงยี่สิบห้า นาทีครับ พอแป้งเรียบร้อยก็ตัดแบ่งเป็นก้อน ก้อนละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมปั้นเป็นวงกลมแบบนี้ครับผม นี่ฮะจากนั้นคลุมด้วยผ้าแล้วพักแป้งไว้อีก เก้าสิบ นาทีครับ พอยีสต์เริ่มทำงานแป้งก็จะขึ้นฟูแบบนี้ครับผม ทาไข่ให้ขนมปังเงางาม โรยด้วยงาตามชอบ เอาเข้าเตาอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลา สิบห้า นาทีครับ ในระหว่างนี้ผมจะมาเตรียมเนื้อสำหรับทำเบอร์เกอร์ฮะ เอาเนื้อบด หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมมาผสมกับ Heinz ซอสมะเขือเทศเข้มข้น แบ่งปั้นเป็นก้อนเบอร์เกอร์ชิ้นละ แปดสิบ กรัมแล้วพักไว้ก่อนนะฮะ เอาเบคอนออกมาครับ วางเรียงบนตะแกรงแล้วทาด้วย Heinz ซอสมะเขือเทศให้ทั่วทั้งชิ้นแบบนี้ครับ เอาเข้าเตาอบอีก สิบสอง นาทีฮะ พักทิ้งไว้ด้านนอกเพื่อให้เบคอนนั้นกรอบ ผสม Heinz ซอสมะเขือเทศเข้มข้นกับเชดดาร์ชีส แล้วใช้ส้อมเนี่ยคลุกเคล้าให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ตักแบ่งใส่กระดาษไข สามสิบ กรัมครับ จัดทรงให้เป็นสี่เหลี่ยมบางๆแบบนี้ฮะ ให้ได้คล้ายๆชีสแบบนี้ครับ เข้าพักไว้ในตู้เย็น สามสิบ นาทีฮะต่อไปมาเตรียมซอสสำหรับเบอร์เกอร์กันบ้างครับ ผสม Heinz มายองเนสกับ Heinz ซอสมะเขือเทศ วูสเตอร์ซอสและทาบาสโก คนให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันก็จะได้เป็นซอสเบอร์เกอร์สูตรเข้มข้นแบบนี้ครับ แตงกวาดองหยิบออกมาหนึ่งลูก หั่นให้เป็นแว่นแล้วสับให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ มันฝรั่งปอกเปลือกตัดหัวท้ายออก หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปทอดในกระทะร้อนๆอีก ยี่สิบ วินาที ทอดเสร็จเอามาทาไฮซอสมะเขือเทศต่อ แล้วอบต่อด้วยอุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียสอีก สาม นาทีเท่านั้นเองฮะ มาครับถึงเวลาประกอบร่าง ผมจะผสมเนย สี่สิบ กรัมกับไฮซอสมะเขือเทศ สิบ กรัม คนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเอามาทาที่ขนมปังสีแดงสดของเราแบบนี้ครับ จับลงไปย่างในกระทะจนด้านในเนี่ยเริ่มเกรียมเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวขนมปังเนี่ยน่ากินยิ่งขึ้นครับผมจากนั้นนำเนื้อลงไปย่างในกระทะด้วยไฟแรง แล้วค่อยๆผ่อนไฟลงมาย่างด้านละ สองนาที สามสิบ วินาที แล้วก็วางชีสสีแดงของเราลงไปแบบนี้ หนึ่ง ชิ้นครับผม มาครับประกอบเบอร์เกอร์กันด้วยการทาซอสสูตรพิเศษ ลงบนขนมปังที่เราปิ้งไว้เมื่อกี้นี้ ตามด้วยแตงกวาดอง ต่อด้วยเนื้อย่างของเราลงไปอีกหนึ่งชิ้นก่อนครับ แล้วทาซอสอีกหนึ่งรอบ แล้วก็วางเนื้อที่มีชีสสีแดงสดน่ากินแบบนี้ลงไปต่อครับ ตามด้วยเบคอนกรอบและเฟรนช์ฟรายฝอย ราดด้วยไฮซอสมะเขือเทศเข้มข้น ปิดด้านบนด้วยขนมปังสูตรพิเศษเป็นอันเรียบร้อยครับกับไฮเบอร์เกอร์ซอสมะเขือเทศครับผม โอ้โห น่ากินมากครับทุกคน นี่เป็นการ collab ระหว่างร้าน Arno Butcher and Eatery กับซอสไฮนะครับ เป็นไงครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากกินแบบนี้เนี่ย สามารถไปทานกันได้นะครับ ที่ร้าน Arno Butcher and Eatery นะครับ คือเขามีขายเฉพาะวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดอยากกินแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไปไปกินไม่ทันนะครับ หรือว่าติดธุระจริงๆเนี่ย ผมมีกิจกรรมดีๆมาบอกนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะได้ gift set แบบนี้นะครับ เป็น Limited Edition Burger Kit นะครับ ข้างในก็จะประกอบไปด้วยซอสมะเขือเทศไฮแล้วก็ขนมปังเบอร์เกอร์สีแดงแบบนี้ แล้วก็กระเป๋าพับได้นะครับ แค่คุณไปแสดงความรักที่คุณมีต่อซอสมะเขือเทศไฮนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับทุกคนนะ เผื่อจะได้ไปลองทำเมนูง่ายๆแสนอร่อยได้ที่บ้านนะครับทุกคนนะ แบบนี้ครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าครับ ซอสมะเขือเทศเข้มข้นมากครับทุกคน โอ้ อิ่มครับผมทุกคน ชิ้นใหญ่มาก ทั้งเนื้อขนมปังแล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็เบคอนนะครับ ข้างในนี้เป็นรสชาติเบอร์เกอร์ที่อร่อยเข้มข้นเลยนะครับผมทุกคนนะกับซอสมะเขือเทศไฮเฮ้ยซอสอันนี้อร่อยนะจะออกหวานๆเปรี้ยวๆหอมๆนะครับทุกคนใครอยากกินแบบนี้นะครับผมไปกินกันได้ที่ร้าน Arno Butcher and Eatery นะครับผมเฉพาะวันที่ สามสิบ เท่านั้นจริงๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับไปกินไม่ทันหรือว่าพลาดกิจกรรมไปเนี่ยก็ลองมาทำกินกันดูนะครับง่ายๆตามสูตรที่ผมทำไว้ตอนต้นคลิปนะครับ คือแป้งขนมปังแบบนุ่มฟูมากทุกคนนี่เป็นการทำแป้งขนมปังที่กินได้แล้วอร่อยครั้งแรกของผมนะ อืมโอเคครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะที่ใต้คลิปด้านล่าง แล้วเจอกัน เออ อิ่ม